นี่ วันนี้น้องตื่นนอนแล้วนะ และน้องก็จะออกไปเดินเล่นตามมานะคะ ดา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  ดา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  ดาดา ดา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  ตอนนี้น้องวิ่งเล่นอยู่ น้องวิ่ง
หิวยัง
น้องบอกว่าหิวแล้ว
ไป ไปไหนคะ
เข้าไปกินข้าวค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม
มีอะไรบ้าง
มีแครอทน้ำส้มและก็ลูกอมค่ะ ยำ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  ยำยำ น้องบอกว่ากินอิ่มแล้ว
ไปไหนต่อคะ
จะไปว่ายน้ำค่ะ
อือฮึ
นี่ ว่ายน้ำในนี้ ตรงนี้สิ วิ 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 เฮ้ว่ายน้ำเสร็จแล้วน้องก็จะเข้ามาในบ้าน แล้วก็ไปอาบน้ำสระผม เสร็จแล้วน้องนะ ก็จะ ไป
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้า น้องใส่เสื้อผ้าก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค น้องใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว น้องก็ จะมานอนเพราะตอนนี้กลางวันแล้ว น้องจะนอนแล้ว โอเค
บ๊ายบาย Good night.
บ๊ายบาย